Have a good day in the game ANSM.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยผมเองนะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Animatronic Simulator นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะ
Good day in the game ANSM.
วันนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าผม คุณจะเห็นผมเล่นไปแล้วนานๆเมื่อก่อนแล้ว วันนี้ก็กลับมาเล่นนะ ก็รู้สึกคิดถึงอ่ะ กลับมาเล่น แล้วก็มันมีของใหม่มาด้วยครับ ก็คือ FNAF 0นะ วันนี้ผมจะมาเล่น Nightmare แล้วกันเพราะว่า Nightmare เล่นง่าย Third person ขี้เกียจโหลด ใครที่ไม่ถนัดดู Third person แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยง ครับ ฆ่าอย่างไงนี่
Have a good day in the game ANSM.
รอบนี้ผมจะเล่นเป็น FNAF Foxy อะวิ่งเร็ว First person FNAF Freddy อ๋อ เกิดจากห้องนี้ มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล my friend ฆ่าอย่างไงนี่ ฆ่าโคตรง่ายเลย
Have a good day in the game ANSM.
ผมจะเล่นของ FNAF 0บ้างว่ะ First person จริง FNAF 0ไม่มีหรอก แต่มันอัปเดตมาใหม่ ผมจะเล่นเป็น Foxy นะ เพราะมันวิ่งได้ ภาพสวยแต่แหลก เก็บเหรียญ อ้าว เก็บไม่ได้ ไอ้ปุ่มช็อตนี่มันคืออะไรเนี่ย ช็อตยามเหรอ ตายซะ ฆ่าอย่างง่าย
Have a good game in the game ANSM.
มันไม่มีมาริโอเน็ตแล้วนะครับ เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะมีนะมาริโอเน็ตอะ ปกติเวลาคุณเล่น FNAF 2วิทยาบอนนี่มาทางไหน วิทยาบอนนี่มาทาง ปกติมาทางท่อใช่ไหม รอบนี้เราเอาแบบจีนแดงครับ เราลงมาตรงกลาง จีนแดงครับ รอบนี้ ผมวิ่งไปเลย มองไม่เห็นด้วย โดนสายบัง เดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วก็ เอาจีนแดงครับ แต่ว่าวันนี้ก็ 4 นาทีแล้วครับ ผมต้องไปทำแบบอะไรพวกนี้ต่อ ผมต้องไปเล่นกิจกรรมต่อครับ กิจกรรมแลกของขวัญนะ ก็ตอนกลับมาผมจะเอาของขวัญมาเปิดแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Have a good game in the game ANSM.
บาย